โอ้ มื้อนี้พรานคิง ปาด ปาด
สวายใหญ่ สวายใหญ่
สวายใหญ่ สวายใหญ่ ตัวบักใหญ่วะ ปาด บักใหญ่ อยู่ อยู่ ยังวะ เย็นมากแม่ ออกมาแม่ บักใหญ่เลยพุ้นน่ะ
เร็ว เร็ว
เร็ว เร็ว เร็ว ปลาสวายใหญ่ยังวะ แม่ง
โทรหาผู้ใหญ่พา
เดี๋ยวกูขี่ออกไปหาแล้วบ่นี่
ไปเอากุญแจเรือมา เอ้า พ่อเอียน
แม่งบ่
บ่ได้ตัวเดียวดูดิ
ตัวบักใหญ่วะ โอ้ย ยื้อไว้ก่อน ยื้อไว้ก่อน
มันขี่บ่ได้พ่อเอียน
ยื้อไว้ก่อน
ไปเอา
เออ
ใจเย็นนะ ไม่ยิกไป
เออ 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 เดี๋ยว ไปแล้วครับ พรานบิ๊ก <laughs> พรานคิงกับพรานบิ๊ก โอ้ ช็อตเด็ดพี่น้อง ช็อตเด็ด อันนี้หมายธรรมชาติเลยเด้อครับ ขอโทษที่เลียนนะครับเด้อ โอ้ย เห็นเมื่อยเมื่อยคักก่อน <laughs> กูบอก ไอ้เจ้าก็บอกคักเนาะ อยู่ก่อน มันติดมินบ่ ลงไปตัก ไอ้บิ๊ก ไอ้บิ๊ก พ่อใหญ่เอ็น
ลงไปตัก เร็วๆ ลงไปตัก เดี๋ยวๆ
เฮ้ย อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว
โอ้ย ลากขึ้นมาสูงก่อน
ลากขึ้นมาสูงๆ พี่คิง
ลงไป ลงน้ำ ลงน้ำไปตักเอา
อ๋อ เดี๋ยว เดี๋ยว
มึงจะฟ้าวลง ลงไป ลงไป ลงไป
มา เดี๋ยวกูลงเลยสิ
ลงรถ คุ้มค่าที่เสียสละ
พอ พอ เนื้อละ ตักเขาหัวเด้อ ตักเขาหัว
ลากมา ลากมา
ใจเย็น ใจเย็น ให้มันเมื่อยก่อน มันเมื่อย
เอา ตักเขาหัว ยังเขาหัว เออ
ไป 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 โอ้โห ปาด พี่น้อง โอ้
เอาดู
โซ่ดู โซ่ดู
ครับ
อันยิ่ง ปาด
เด็ด เด็ด
เดี๋ยว เดี๋ยว ไล่นี่ไอ้
กามาเบอร์ 2 ครับ
ไล่นี่
กามาเบอร์ 2 คัน 10 ฟุตครับ หมาป่า
อุ้ย สุดยอดเถอะวะ จักโลคิดว่านี่
ประมาณ 15 โลครับ ได้
10 โล คิดว่า 10 อัพเนาะ
10 อัพครับ
ปาด พรานคิง ผมออกมาว่าสิออกมานั่งเล่นนำแกล่ะ มาพ้อตอนยื้อพอดี
เหยื่อกล้วยหอมครับ
เหยื่อกล้วยหอมบ่ ไป แน่นอน แน่นอน หมายธรรมชาติเด้อครับเด้อ
หมายธรรมชาติครับ
หมายธรรมชาติ ปาด 10 อัพเนาะ
10 อัพครับ ได้ สวาย
ปาด ดึงขึ้นได้ยังไงวะ จน
หวายตาต่ำครับ หวายตาต่ำ
หวายปลาบึก หวายเด้เนาะ
หวายครับ หวายตาต่ำ
หวายตาต่ำบ่เขาเอิ้นหวายตาต่ำติจังซี่
ครับ
เฮ้ย เอาขึ้นไปสูงๆ
บ่ลง บ่ลงหรอก บ่ลง
ทันปะ
เดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายรูปมันเด้อครับแป๊บนึงกันอ๋อ
โอ้ยใหญ่แฮง
ในชีวิตบ่เคยเห็นเด้อพี่น้องเด้อนี่แหละครั้งแรกที่เคยเห็นตัวใหญ่ปานนี้
มึงกินลูกเบอร์สองซ้ำที่อยู่นี่กูยานั้นมึงยามันขาด
ดวงเบ็ด กินูเบอร์2สิ
แม่งยามันขาด
อ๋อโถ
แม่งยามันขาด
เนี่ยพี่น้องอยู่ได้จังไดเสียนี่พี่น้องครับ
กินูเบอร์สองครับนี่ครับเบิ่งหลอดนี่พี่น้อง
นี่ หนวด
นี่เบอร์สองครับกินุเบอร์สองครับ
เนี่ยมันอยู่ได้จังไดเสียนี่ตัวใหญ่บัดนี่
กินุเบอร์สอง กินุครับเบอร์สอง
อ๋อ ป่าธรรมชาติพร้อมนะ
โอ้คักคักกลับเรื่อง
คักๆเลยพี่น้องโอ้ย คักก็บโดซีโร่อีกแล้วไป
เด็กกูมาดูซีโร่ตัวนี้ว่าเดี๋ยว
ไปถอดวิ่งออกเข้านอนไทยเตะเลย
ถือหินบ่
ถือหินว้าอัดอยู่ได้ยังไงวะธรรมดานี่คันแม่นคนใจฮ้อนนี่บ่ได้เด้เนาะคิง
มึงเงียงมันด้วย มึงเงียงมันหน่อยนะ
คันแม่นคนใจฮ้อนนี่บ่ได้เลยเบิ่งตัวคนดึงกับตัวป่ารถนอนใส่กันมึงดูคิง <laughs> นอนถ่ายรูปใส่เลยนี่ <laughs> แม่งดีบักแห้ง
เอาไปค้างไว้เอาไปค้างโอ่งไว้
เดี๋ยว ป๊อด
เหยียบผูกไปต้นโตมันเหยียบ
กินเราเล่นเขาฟังเลยว่าติ ป๊อดตัวใหญ่ครับพี่น้องพี่ นางแม่บักนะ ถ่ายรูปเร็ววันนี้เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปกันครับ นี่ครับบรรยากาศโอ้ผมเราออกมา
โอ้ร่มเย็นดีโอ้มาแขนนอนใช่ป่ะ
นี่
อันนี้
เอาอูมาเขียนนอนเข้า
นั่งนอนเลย
บ้านคิงเอาอูมาเขียนนอนไว้เฝ้าอย่างดีบ่ได้ เบ็ด4ขั้นครับ ติด เรียบร้อยเอาขึ้นมา ผมมาหอดพอดีผมว่าจะมาเหรียญน้ำ บ้านคิงแล้วว่าจะออกมาเหรียญน้ำ เห็นมาสีดเบ็ดเถอะเนาะโอ้
โอ้หนาวแล้วเนาะ
ถือว่าผ่านครับถือว่าผ่านสุดยอด มือนี่ มันนี่เงี้ยสำหรับเงี้ยเขาก็เป็นเงี้ยห้ำเงี้ยยังก่อนผ่านคิงโซ่ดู
อ้อยหนู
ห้ำอ้อยของหนูครับ
ห้ำอ้อย
ห้ำอ้อยของหนู
นี่ครับ ง่ายๆเลย
สูตรกล้วยมักครับ
สูตรใส่กล้วยซื่อ
กี่เขามาเสีย
แต่ว่าเบ็ดบ่ดีเอาบ่ได้เด้เนาะ
ตะกี้เขามาเสียกัน
ต้อง ขั้นเบ็ดต้อง
มักเงี้ยสิแหละ
ดี
ก็บ่ได้ปลาเสียมา
มาเรียน
นั่งกินเหล้าสิ
โอ้ มือนี่
กกดูกกนี่ยังไงตะกี้กกหน่อย
ปูยาให้ ตะกี้กกน้อยๆแล้วกกนี่
สองต้น
มึงมักไปอย่างไรขี้มึงขี้เลี้ยไปถิ่มเลยบ่ หรือว่ามึงดึกไปวะ
อันนี้ก็
เนี่ยมึงไปมักไป
กูดึกไปจากนี้เลยกู ที่ข้านโดเรีย
บ่ดึกไปตุ้มไว้เลยติ
ไปที่หอดได้หอดไปเดือน
อันนี้
ก็ด่างหลายเด้ตะเกา
พูนเดี๋ยวผมฮอดพุ่น
ตะเกาด่างมันหลายเลย
เบ็ดมันดึกไก่แบบคิง
ตะกี้เขามาดึกแมงของตะด่าง
เขาเจ้าบ่ใส่แล้วอยู่นี่ดังอยู่อ้าวนา
ด่างเก้าเลย
แล้วมึงไทยกูมีหนึ่งมั่วเนี่ย
มั่วอยู่ไหนแจ้งอยู่เด้ล่ะ ครับปุ่นโอ้ยบรรยากาศเย็นดีขนาดนี้เลย สำหรับ พวกคนที่มาเที่ยวมาอย่างนั้นน้ำไอ้ไฟนี่ ยามนี้นี่นอนเล่นได้สบายครับ
ลมเย็นดี ลมพัดตึง
ปลาดอกปลาโดกะ เริ่มอึดแล้วล่ะพี่น้องปีนี้เพราะว่าปีไก่นี่คือว่าคนเอาปลาลูกหลาย มันก็เลยเริ่มบางแล้ว ปีนี้ก็มีอยู่ครับแต่ว่าน้ำมันท่านมากก็ซื้อผู้ใดอยากมาตกปลาโดก็มาได้ครับ
มาบ่ได้
มาได้แต่ว่าจักสิได้ตัวบ่ได้ตัว <laughs>
เบิด
มาบ่ได้ที่มันสิเบิดยีดับแนวบ่ปลาโดน้อยเขาเจ้าก็มาซิดอยู่เรื่อยๆอยู่สวกเงียสด ตัวเขาเจ้าเอาคักอีดีเนาะได้เป็นกระซ้ำเนาะเจ้าไปให้เมียเขาเจ้าเฮ็ดสมขาย
เอากูคือบันทึกแล้วมันคือบ่โดดลง
โอ้
แต่ว่า
สุดยอดพี่น้องเอ้ย
E50 บ่ ฮะ
ช็อตเด็ดช็อตเด็ดมือนี่ เอาเดี๋ยวลองชมไปก่อนพี่น้องว่าจะสิมานอีกบ่
เขาคือจับแม่นเป๊ะเลยเว้ย
โว้ย
ว่าสิมานอีกบ่ลองรอชมเรื่อยๆ
บ่แม่นเรีย 7,000แล้ว หมื่นมันตัวนี้เหยียบหมื่นเงิน10,000
ครับบัดนี้เปลี่ยนเงียแล้วครับเดี๋ยว คือสิจบไปเพียงเท่านี้เนาะครับคลิปนี่ เพราะว่า ก็หมานมาแล้วนะครับแต้มหนึ่งมัน โอ้ย พี่น้องเอ้ยลามไปอย่างดีป่าธรรมชาติเด้อพี่น้องเด้อ หมายธรรมชาติ เหมือนป่าเลี้ยงครับ หมายธรรมชาติ นี่ครับพานชิงมาบุ่มเงียไว้สองมือแล้วว่าซั่นครับมาหมักเงียไว้แล้ว อันนี้ก็วิธีปั่นเงีย ดวงเบ็ดใส่สองดวงเนาะเฮาที่
ครับกินุสองดวงครับเบอร์
พานชิงเนาะ
อันนี้เบอร์5ครับกินุเบอร์5แต่ว่าไม่ได้กินขั้นนี้ครับ
บ่ได้กินขั้นนี้ผุนมันกินขั้นแรกนะครับ
กินกินุเบอร์2ครับ
โอ้ยซุ่มเบอร์หาว่ากินไปกินตัวน้อย ครับผมเดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับว่าสิไปหาอีหยังไล่ใด เดี๋ยวพานชิงใส่เงียใหม่ครับ ไป ฝากติดตามเด้อพี่น้องเด้อ